สวัสดีครับ
ขอบคุณนะ
มันจะปูหาพ่อมึงเหรอ
โอ้
Sorry sorry
พระเอกมาจนได้
ออกมาออกมาออกมาหยอกเล่นเฉยๆครับ ออกมาเลยออกมาเลย ออกได้แล้วเนี่ย <laughs> หยอกเล่นอีอี
That's tough. They got you locked up for life, my boy. The hell wrong with you?
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
อยู่นี่ไง
เฮ้ยน้องเจ้า
ทำอะไรอ่ะ
โอ้แม่สาวน้อย
What? Hey! ฮะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย ปอ ปอ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Free Fire เริ่มต้นเพียง สิบสอง บาท ถูกโคตรโคตรมีทุกแพ็คทุกราคาให้เติม พร้อมโปรจัดหนักจัดเต็ม เติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com หลังเติมมีเงินคืนเป็นส่วนลดได้อีก อยากเติมผ่าน LINE ก็ทำได้ มีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเข้าไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปอด
แต่องเวนสนุยอะไรสัตว์ที่บ้าข้าเผา
สองนาฬิกา
จึงปังมากนะ
อ่ะรอเฮียอะไรอ่ะก็มาดิ
ไอ้
แตก
มันอยู่ทาง
ฮะ
บอกว่ามันอยู่ทาง
ก็มาดิครับเหมือนหล่ออีเวน
Sunrise, sunrise, no crazy shit been on my mind.